ตัวที่ฉันอยู่ตรงนี้เป็นถนนนะคะคสล.ทางไปเขาต่าง อ่างเก็บน้ำเขาต่าง วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลงอยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปถนน ขอถ่ายเป็นคลิปยาวนะคะ เพื่อเห็นชมธรรมชาติแบบจุกๆไปเลยค่ะ เข้าไปในภูเขา มืดมาก วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลง วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลง เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้านมืดมาก มืดมาก เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้าน เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้าน เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้านอยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปถนนมืดมาก โอ้โห ดูตรงนี้สิ หมอกลงหนาเลย เข้าไปในภูเขา โอ้โห ดูตรงนี้สิ หมอกลงหนาเลย เข้าไปในภูเขา ของดิฉันก็มืดค่ะ มองไปด้านใน มืดเลยค่ะ มืดไปด้วยหมอก ขอยกกล้องสูงหน่อยนะคะ ตรงนี้จะมีถังขยะ เข้าไปในภูเขา มืดมาก เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้าน เข้าไปในภูเขาถนน21ยิ่งมืดมากเลยค่ะ โอ้โห ดูตรงนี้สิ หมอกลงหนาเลย เข้าไปในภูเขา เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้าน เข้าไปในภูเขา ตัวดิฉันอยู่ตรงนี้เป็นถนนนะคะ คสล.ทางไปเขาต่าง อ่างเก็บน้ำเขาต่าง เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะ วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลง เข้าไปในภูเขา เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะ เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะ อยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปทางหนาเลยต้องคว้ากล้องออกมาทางด้านนอก หน้าบ้านของดิฉัน สวยมากเลยค่ะ ขอถ่ายเป็นคลิปยาวนะคะ เพื่อเห็น ชมธรรมชาติแบบจุกๆไปเลยค่ะ วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลงหน21ยิ่งมืดมากเลยค่ะ โอ้โห ดูตรงนี้สิ หมอกลงหนาเลย เข้าไปในภูเขา วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลง มืดมาก มืดมาก วันนี้หมอกลงหนาเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบธรรมชาติเหมือนดิฉันบ้าง ดิฉันเห็นดอกหมอกลงของดิฉันก็มืดค่ะมองไปด้านใน มืดเลยค่ะ มืดไปด้วยหมอก ขอยกกล้องสูงหน่อยนะคะ ตรงนี้จะมีถังขยะ เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะ เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้านอยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปถนน เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะหน21ยิ่งมืดมากเลยค่ะ เข้าไปในภูเขาของดิฉันก็มืดค่ะมองไปด้านใน มืดเลยค่ะมืดไปด้วยหมอก ขอยกกล้องสูงหน่อยนะคะตรงที่จะมีถังขยะ เป็นจุดหน้าบ้านของดิฉัน บ้านของดิฉันก็มืดค่ะมองไปด้านใน มืดเลยค่ะมืดไปด้วยหมอก ขอยกกล้องสูงหน่อยนะคะตรงที่จะมีถังขยะ เข้าไปในภูเขา เราจะเดินไปด้านกองทุนหมู่บ้าน ขอทำคลิปยาวนะคะ โอ้โหดูตรงนี้สิ หมอกลงหนาเลย เข้าไปในภูเขา อยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปถนนอยากได้ถังขยะ นู่นหมอกอยู่ไกลๆนู่น ทางออกไปถนนอยากได้ถังขยะ